ก็ มาเป็นเฟรมที่2ครับ ต่อด้วย อุโมงค์ปลาหลังจากที่ผ่านอุโมงค์ปลาเราก็จะมาเข้าในช่วงของ เดี๋ยวเราย้อนไปดูอุโมงค์ปลาอีกแป๊บนึง หลังจากที่ผ่านอุโมงค์ป่าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเดินไปทางซ้ายก็จะมาในเรื่องของตัวทางออกทางขึ้นชั้น2ซึ่งทางขึ้นชั้น2เนี่ยจะเป็น ชั้นที่ เราจะขึ้นไปส่อง กล้องดูดาวนะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าน้ำจะขุ่นนะครับ โอ้เจ้านี่ตัวใหญ่ไม่เบาเลย อันนี้ก็ปลากระสูบขีดนะครับ หน้าตาบอกบุญไม่รับเลย หน้าตาเหมือนเขาจะบอกว่าเฮ้ยไอ้ห่าเลย ครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาขาวดำนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆปลากระเบน นะครับ สวยครับการว่ายน้ำนี่ คล้ายๆชีวิตอิสระนะครับ พลิ้ว อยู่ในสายน้ำ ก็จะเป็นปลาแรด tail catfish นะครับตัวนี้ก็ สุดยอด ปลา alligator หรือที่เราเรียกว่า ปลาจระเข้นะครับ มีนะครับ หลายตัวอยู่ ปลาไบเกอร์ลายเสือ ปลา zebra tiger ไม่อยู่นะครับวันนี้ลาป่วย ปลาแซลมอนท้องดำ ปลาออสการ์ ที่เราเคยเจอกันตอนเด็กนะปลาออสการ์ โดยมากแล้ววันนี้ส่วนมากแล้วปลาก็จะลาป่วยกันนะครับไม่ค่อยมี ปลากดอเมริกัน ตัวใหญ่น่าดูเหมือนกัน ต่อไปก็เป็นทางขึ้นชั้น2นะเป็นทางออก ดูว่าไปทางไหนกัน ทางขึ้นชั้นสองมีป่ะ อ๋อเหรอชั้นสองปิดอ๋อหุ้ยอันนี้เราก็มาเจอ ปลาตัวหนึ่ง ชื่อเรียกปลาอะไรนะเจม
ป
ปลาอะไรนะเขาเรียกปลาอะไรนะจอย ฮะ ปลาช่อนอเมซอนใช่ป่ะหมา ใช่เหรอ เอาปลาช่อนอเมซอนเดี๋ยวเราไปดูปลาช่อนอเมซอนจริงป่ะ โอ้นอนพักฟื้นอยู่ตรงนี้ ใช่ได้แล้วไปไหนต่ออ่ะ
มันยังมีทางที่เราไม่
อ๋อเขาปิดเหรอ กลับทางเดิมใช่ไหม
ยังมีทางที่เราไม่ได้ไป
อ่ะ จิม
เฮ้ยเต่าเต่าเต่า
จิม
อยากได้เต่า อยากได้เต่า
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
อยากได้เต่าตรงนี้
เฮ้ยเขาไม่ได้ขายเขาโชว์ ไปแล้ว เอ้า มีทางออกเลยไหมเหรอ
นี่
ไปเดี๋ยว นำไปเลยจิมนำไปเลย นำไปเลยนำไปเลย อย่าเร็วมากเดี๋ยวหลง โอ้โหล้มซะแล้ว ปั๊บ จะพาไปดูปลาอะไรอีกเจมส์ตัวนี้เรียกชื่อว่าปลาอะไร ปลาไม่รู้ อันนี้ดูไปแล้วปลากระสูบฉีดนะ เออ เออมุมเนี้ยแจ๋ว นี่ก็เป็น ความยาว6 โมง ตอนนี้ก็ หนุ่มๆเด็กสาวๆเขาก็จะถ่าย รูปนะ ขอพ่อเดินไปก่อนนะเจลจิมปะ จิมไปแล้วจิม จิม โหจิมดูตัวนี้ด้วยจิม จิมดูตัวนี้ด้วย เห็นไหม ใช่ใช่ใช่ ปลากระเบนเลยปะ ปะ จิมไปจิมเร็ว ถ่ายรูปจิมถ่ายรูปถ่ายรูป เข้าไปเลยยืนแต่ท่ารอๆหน่อย หันมา3 2 1 3 2 1เท้าเอล เจ๊โอเค อันนี้คือที่อะไรอ่ะ หยอดเหรียญ หมุน คืออะไรวะเจม10 บาทเนี่ย เราจะได้อะไร Water Talk น่าจะพังแล้วมา ปะแล้วยังมีจระเข้อีกนะ ยังมีฟาร์มจระเข้อีกนะ
มันยังมีอีกไหมที่เราไม่ได้
อะไรนะ
มันยังมีอีก
เดี๋ยวมีฟาร์มจระเข้อีกนะจิม
ไม่ได้ไป
มองผ่านตาปลา เขาว่าอย่างนั้น มองผ่านตาปลาแล้วจะเจออะไร เราจะรู้ มองผ่านตาปลาแล้วจะเจออะไร เขาบอกว่า มองผ่านตาปลาคืออะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่รู้ มองผ่านตา ชื่อก็
โอเคนะครับก็เดี๋ยวก็จะ ออกแล้วนะครับก็ โดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมครับ ปลาเกิดขึ้นได้อย่างไร โอเคนะครับ สวัสดีครับ